อยากลงคลิปทั้งวันแต่พอทำจริงๆไม่ถึงอาทิตย์ก็หมดแรง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านหว่านแหครับวันนี้ผมมีทิปดีๆนะครับสำหรับการทำคลิปลง YouTube หรือว่าทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับผมทำยังไงนะครับให้เรามีคลิป ให้ลงทุกวันแล้วก็ทุกๆอาทิตย์ตามเวลาที่เราอยากจะลงเลยนะครับทุกคนปัญหาที่หลายๆคนเจอนะครับหนึ่งคือขาดไอเดียไม่รู้จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรดีและไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไรดี ข้อนี้ผมแก้ด้วยการเราคิดวางแผนไว้ก่อนนะครับทุกคนเขียนสคริปต์เขียนเนื้อเรื่องไว้ว่าวันนี้เราจะทำอะไรเราจะถ่ายอะไรบ้างนะครับทุกคน ผมเป็นคนที่ทำช่องเกี่ยวกับการหว่านแหหาปลาผมออกหมายทีนึงผมจะวางสคริปต์ไว้เลยว่าวันนี้ผมต้องถ่ายอะไรบ้างและวันนี้ผมต้องได้คลิปกลับบ้านมากี่คลิปนะครับเพื่อที่จะมาทำคลิปลงช่องให้ได้รอบ1อาทิตย์หรือว่า1สัปดาห์ขึ้นไปนะครับทุกคนเรื่องเวลาก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับผมถ้าเราจัดการบริหารเวลาไม่ดีนะครับ เราก็แย่เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าเราต้องลงคลิปทุกวันแล้วก็ทุกๆอาทิตย์นะครับเราต้องลงคลิปเวลาเดิมเป๊ะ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 แล้วเราต้องมีคอนเทนต์มาลงนะครับอย่างสม่ำเสมอเพื่อที่ช่องของเรานะครับจะเติบโตขึ้นไปได้ในอนาคตนะครับผมทำแล้วเหนื่อยไม่มีกำลังใจในการทำคลิปหมดไฟ ย้อนไปหัวข้อเดิมครับผมถ้าเราคิดวางแผนไว้แต่แรกว่าเราจะทำหัวข้ออะไรและเรา วางแผนไว้นะครับแค่เราทำตามแผนที่เราวางไว้นะครับแค่นี้เราก็ไม่เหนื่อยไม่หมดไฟอย่างแน่นอนครับเพราะว่าเราได้วางแผนไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับผม ส่วนวิธีแก้ไขก็แก้ด้วยการที่เวลาเราจะทำคลิปนะครับทุกคนให้เราวางแผนไว้ล่วงหน้านะครับว่าเราจะถ่ายคลิปอะไร list เป็นหัวข้อนะครับ ไว้เลยนะครับทุกคนเราจะได้ทำตามหัวข้อที่เราคิดว่าเราอยากจะทำนะครับในแต่ละวันที่เราออกไปทำคลิปส่วนตัวผมเนี่ยผมออกทำคลิปนะครับ1เดือนผมจะออก2ครั้งนะครับทุกคน ผมจะออกไปถ่ายคลิป เป็นคลิปยาวนะครับ ถ้าผมออกไปหว่านแหผมก็จะถ่ายมาประมาณให้ได้สัก3คลิปเต็มนะครับทุกคนแล้วก็อย่างคลิป short เนี่ยเวลาที่ผมถ่ายมาผมก็จะเอามาตัดลงด้วยผมจะลงคลิป short นะครับ1วัน1คลิปนะครับผมจะลงไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับผม แล้วส่วนหลายๆคนนะครับถามว่า แล้วจะลงคลิปแบบนี้ได้ยังไงในเมื่อเรายังมีงานประจำอยู่ และเราต้องทำสม่ำเสมอไปครับผมเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูหลังบ้าน YouTube ของผมครับ แล้วก็เข้าไปที่แอป นี่นะครับ YouTube Studio ครับผมนี่ก็จะเป็นหน้าช่องของผมนะครับที่ผมลงคลิปไว้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดู ในทางคลิปเต็มก่อนนะครับทุกคน นี่นะครับผมก็จะเห็นว่าผมเนี่ยลงคลิปไว้นะครับอย่างสม่ำเสมอนะครับ ติดต่อกันขั้นต่ำอย่างน้อยอาทิตย์ละ 1 คลิปนะครับ ทุกคนนี่ผมลงต่อไว้เลยนะครับ มันก็จะมียอดวิวเยอะบ้างน้อยบ้างนะครับผมก็ ลงต่อกันไว้อย่างนี้เลยนะครับ เพื่อความสม่ำเสมอนะครับ ในการทำคอนเทนต์นะครับ แล้ว หลายๆคนก็ถามเข้ามาว่าแล้วลงยังไงอ่ะในเมื่อเราต้องไปทำงานประจำอ่ะ แล้วลงเวลาเดียวเป๊ะๆเลยอ่ะนี่นะครับ ทุกคน เนี่ยทุกคนอาจจะเข้ามาดูนะครับ ตัวอย่างคลิปนี้นะครับ ฝนตกเมื่อคืนในคลองน้ำไหลหว่านแหเช็คหมาย เจอปลาตะเพียนเพียบ เอ้ยไม่ใช่เจอปลาหมอคางดำเพียบนะครับผม นี่นะครับผมก็ตั้งเวลาไว้นะกำหนดเวลาไว้ ขณะนี้วิดีโอนี้เป็นวิดีโอ ส่วนตัวและมีกำหนด ให้แสดงสาธารณะในวันที่ 22 สิงหานะครับผมก็คือวันที่ 22 นี้นะผมก็จะปล่อยคลิปนี้ลงไปนะครับ ทุกคน นี่นะครับ มันก็จะมีอย่างนี้ออกไปเรื่อยๆนะครับผมนี่ก็เริ่มตั้งแต่นี้เลย ผมก็ตั้งลงนี่ 22 มีแล้วใช่ไหมครับ นี่อีกทีนึงก็จะเป็นวันที่ 29 เลย นี่นะครับ 1 อาทิตย์ผมลงครั้งหนึ่งนะครับ วันศุกร์ผมตั้งเวลาไว้ทุกวันศุกร์นะครับ เวลา 18.00 น.นะครับ แล้วเราไปดูคลิปสั้นกันบ้างนะครับ ทุกคน ส่วนคลิปสั้นนะครับ YouTube Short นะครับ ผมก็ทำแบบนี้เหมือนกันนะครับ ทุกคน นี่นะครับ มาดูนะครับ นี่ เนี่ยทุกคนเห็นไหมครับ ผมลงรันไว้เลยนะครับ นี่เยอะมากๆนะอันนี้วิว 6,000 กว่า 2,000 กว่า 7,000 กว่าก็มีนะครับผม 700 กว่า เยอะสุดเนี่ยวิวเป็นแสนก็มีนะครับในช่องนะครับ แต่ไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็เราลงไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวสักวันหนึ่งยอดวิวก็จะมาเองนะครับทุกคน นี่ครับดู นี่ อย่าง คลิปนี้นะครับ ผมตั้งไว้นะครับ ลงวันที่ 18 นะครับ ก็คือพรุ่งนี้เวลา 12.00 น.นะครับ ผมตั้งเวลาไว้ลงคลิปเวลาประมาณนี้ตลอดนะครับผมในช่องผมนะ ทุกวันนะครับ เวลา 12.00 ก็คือจะมีคลิปสั้นลง และ หลายๆ คนก็ถามว่าแล้วลงคลิปยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ โอเคครับ แล้วก็เข้ามาดูในเพจ Facebook ของผมกันบ้างนะครับผม ตอนนี้ผมนะครับมีผู้ติดตามอยู่ 417 คนนะครับ ทุกคนในเพจ Facebook นะครับของพ่อบ้านหว่านแห Channel นะครับผมก็ฝากทุกคนนะครับ เข้าไปกดติดตามกันด้วยนะครับ ทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดู แล้วก็ไปตรงที่นะครับ จัดการโพสต์นะครับ ทุกคนนี่เลย นี่ครับ ตัวนี้คลิปที่โชว์อยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปที่ผมยังไม่ได้ลงนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ ยังไม่ได้แสดงเป็นสาธารณะนะครับ ทุกคนนี่คลิปทั้งหมดผมก็จะลงรันกันไว้แบบนี้นะครับ นี่ทุกคนเห็นไหมครับ วันพุธ ที่ 10 วันพุธเวลา 12.00 น.วันที่ 21 สิงหานะครับ 2.00 น.วันที่ 21 22 23 นะครับ ไล่กันไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะถึงวันที่ 31 เลยนะครับ ทุกคนในคลิปเนี้ยหมายความว่ายังไงครับผมออกไปถ่ายคลิปวันหนึ่งนะครับ ผมถ่ายคลิปเก็บไว้ นะครับ อย่างน้อยให้ได้คลิปเต็มนะครับ ก็คือคลิปที่มีเวลาเกิน 6 นาทีนะครับ ผมถ่ายไว้อย่างน้อยให้ได้2คลิป ก็คือผมลงไปแล้วใช่ป่ะทุกคน 2 คลิป ผมลงอาทิตย์ละครั้งก็เท่ากับว่าผมมีเวลาที่จะอยู่กับตรงนี้นะครับ 2 อาทิตย์ แล้วก็คลิปสั้นนะครับ ผมก็เอามาตัดซอยลงนะครับ ทุกคนไล่ไปเลย เรียงกันไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ถึงวันที่ 31 นะครับ 31 นะครับผม นี่นะครับ ถึงวันที่ 31 หมายความว่ายังไงครับทุกคน หมายความว่าตั้งแต่วันนี้นะครับผมถ่ายคลิปวิดีโอนี้วันที่ 17 นะครับ 17 สิงหาผมไม่ต้องออกไปทำคลิปนะครับ ยาวเลยจนถึงสิ้นเดือนนี้ก็ได้นะครับ ทุกคน เพราะว่าผมมีการจัดการนะครับ วางแผนไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ ทุกคน ก็จะประมาณนี้ ใน Facebook ก็ทำได้ แล้วก็ ใน TikTok ก็ทำได้เหมือนกันนะครับผม นี่ผมพามาดู นี่ก็จะเป็นหน้า TikTok ของผมนะครับ ที่ผมลงคลิปรันไว้นะครับ ทุกคน ดูนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ทุกคน นี่เห็นปะ เห็นปะ นี่ผมรันไว้นะครับ อันนี้คลิป ที่เพิ่งลงล่าสุดเที่ยงนี้เลยนะครับ คลิปนี้ วันที่ 17 สิงหานะครับผม เพิ่งลงไปหมาดๆผมไม่ได้แตะอะไรนะครับ แล้วก็ตั้งเวลานะครับ ให้คลิปลงอัตโนมัติครับ เราคิดวางคอนเทนต์แล้วเราก็ถ่ายทำลงไปเก็บไว้แล้วก็ ลงนับให้รันเวลาไปเลยนะครับ ใน TikTok ของผมนะครับ ก็ถึงวันที่ 31 เหมือนกันนะครับ แค่นี้ผมก็ไม่ต้องมีปัญหากับการมานั่งลงคลิปนะครับ แล้วก็จัดวางคอนเทนต์แค่ผมทำงานเป็นระบบ แล้วก็คิดคอนเทนต์ถ่ายเสร็จแล้วก็ไล่ลงตามเวลาที่กำหนด ก็ปล่อยให้คลิป ที่อยู่ตรงนี้นะครับ หาเงินให้เราไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคนอ่ะหลายๆคนก็อยากรู้นะครับว่าเวลาลงคลิปเนี่ยใน YouTube เนี่ยผมทำยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับทุกคน วันนี้ผมก็มีตัวอย่างนะครับ เป็นคลิปสั้นกันแล้วกันนะครับ ทุกคน นี่ เราก็เข้าไปนะครับในแอป YouTube ของเรานะครับ ในโทรศัพท์นะครับผมก็กดเลขบวกไปเลย นี่นะครับ นี่นะครับผม เข้ามาครับ ผมก็เข้าไปในแกลเลอรี่แต่ว่าในโฟลเดอร์ตรงนี้นะครับผมก็จะตั้งคลิป ชื่อโฟลเดอร์ไว้แล้วนะครับ ว่าผม เอาเก็บไว้ตรงไหนเอาไว้ลงนะครับ นี่นะครับ ทุกคนคลิปสั้นรอลงนะครับ วันที่ 10 คลิปเนี้ยผมไปถ่ายทำมาเมื่อวันที่ 10 ที่แล้วนะครับผมแล้วก็ ผมตัดคลิปไว้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นนะครับ ทุกคนนี่ คลิกเลือกไปเลยครับผม ดอกนี้มีลุ้นเห็นไหมทุกคน ผมก็จะตั้งโน้ตไว้นะครับ ดอกนี้หว่านลงไปได้ปลาเพียบเลยนะครับ ทุกคน หลังจากนั้นผมก็ กดเสร็จสิ้นครับ รอ หมุนแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน ใช้เวลาสักพักหนึ่งนะ นี่ครับ มาแล้วครับ หลังจากนั้น เรากดข้ามไปครับผม 1 กดถูกต้องไปเลย หลังจากนั้นเราจะมาอยู่หน้านี้นะครับผม นี่อย่างนี้ กด next ผ่านไปเลย หลังจากนั้นนะครับผม กดไปที่รูปดินสอนะครับ เราเลือก ปกคลิปนะครับ ที่เราอยากจะโชว์ในหน้าแรกนะครับ นี่ อย่างนี้ก็น่าจะดีนะทุกคน เอาประมาณนี้นะ นี่ครับ ดูนะครับ แล้วเราก็คิดชื่อคลิปได้เลยครับผม ผมก็ตามคอนเซปต์เลยแล้วกันนะครับทุกคน ดอกนี้ มีลุ้น เต็มแห ดอกนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ใส่เครื่องหมายนี้ไว้สักนิดนึง หลังจากนั้นมาขั้นตอนต่อไปครับทุกคน นี่ แล้วก็มาที่ นี่ครับ ระดับการแชร์นะครับ ที่มีคำว่าส่วนตัวอยู่ตรงนี้ ผมติ๊กเป็นสาธารณะนะครับผม แล้วก็ไปดูนะครับ เราลงคลิปนะครับ คลิปสั้นของเราไปถึงวันที่เท่าไหร่แล้วนะครับ เข้าไปดูใน YouTube Studio นะครับผม นี่นะครับ คลิปล่าสุดเนี่ยผมลงไว้นะครับ เป็นวันที่ 20 สิงหานะครับ ทุกคน ผมก็ต้องลงต่อจากนี้ก็คือวันที่ 21 นะครับ หลังจากนั้นผมคลิกไปที่การ ตั้งเวลานะครับ แล้วก็ติ๊กไป นี่นะครับ เลือกเป็นวันที่ 21 ครับ เลือกเวลาครับผม เลือกได้หมดนะครับ ว่าเราจะลงคลิปในช่วงเวลาไหนนะครับ ผมก็ติ๊กเวลาเดิมครับ คือ 12.00 น.นี่ครับ แค่นี้ครับ แล้วก็จะลง แค่นี้เราตั้งเวลา แค่นี้เราตั้งเวลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคน เราก็กดกลับครับ เราดูว่าเราจะใส่อะไรอย่างอื่นอีกไหม แล้วก็การติดตะกร้านะครับผม ช่องของผมเนี่ยสามารถติดตะกร้าในแอป Shopee ได้แล้วนะครับ ผมก็พิมพ์ค้นหาไป นี่ครับ หลังจากเลือกแล้วก็ถัดไปเลยครับผม ตรงนี้เราเลือกนะครับว่าเราจะเอาวาง ไว้ตรงไหนนะครับผม หลังจากได้แล้วกลับมาหน้านี้ครับ อัปโหลดไปเลยครับทุกคน กดอัปโหลดไปครับ นี่ แล้วก็รอการอัปโหลดสักครู่นะครับทุกคน เปิด และสิ่งสำคัญนะครับก็คือแฮชแท็กคำค้นหานะครับทุกคน ผมก็จะใช้แฮชแท็กคำค้นหานะครับที่ได้มาจากในคลิปที่ผมลงไว้นะครับตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยผมก็จะใช้แฮชแท็กตัวนี้นะครับตลอดผมก็คลิก คัดลอกมาครับผม ดูนะครับ ตอนนี้คลิปอัปโหลดเสร็จเรียบร้อยครับ ก็เข้าไปที่ YouTube Studio ครับผม หลังบ้าน YouTube ของเราสไลด์ครั้งหนึ่ง ปึ๊บ ขึ้นมาแล้วครับผมคลิปที่ผมลงไปเมื่อกี้นะครับหลังจากนั้นคลิกขีด3ขีดครับ คลิกไปที่แก้ไขครับผม เพิ่มคำอธิบายคลิปตรงนี้นะครับผมก็จะเอาตรงนี้ผมก็จะเอาแฮชแท็กคำค้นหานะครับที่ผมได้มาจากในเพจเมื่อกี้นะครับเอามาวางนะครับผม นี่ ลบชื่อคลิปข้างหน้าออกนะครับนี่ ทำไมต้องใส่แฮชแท็กคำค้นหาเพื่อที่จะให้กลุ่มเป้าหมายนะครับ ให้ AI นะครับจับกลุ่มเป้าหมายเราและเพื่อที่จะให้คนดูนะครับค้นหาคลิปเรา ได้ง่ายขึ้นนะครับทุกคน นี่ มันก็จะได้ประมาณนี้เลย ปึ๊บ นี่ กดบันทึกครับ หลังจากนั้นระบบก็จะตรวจสอบนะครับผมว่าคลิปเรามีอะไรผิดปกติไหมถ้าคลิปเราติดลิขสิทธิ์นะครับอาจจะมีเสียงมีอะไรสักอย่างหนึ่งระบบก็จะเตือนอยู่หน้านี้นะครับว่า มันจะเป็นสีแดงนะครับตรงรูป เหรียญตรงนี้นะครับก็จะไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้นะครับผมก็ต้องไปลบออกแก้ใหม่นะครับ หลังจากนั้นนะครับถ้าเราอยากได้คลิป ไปลงใน YouTube หรือในช่องทางอื่นนะครับผมก็ใช้วิธีนี้นะครับผม นี่ ผมก็คัดลอกชื่อคลิปครับคัดลอกมาเลย แล้วหลังจากนั้นมาวางครับ วางในคำอธิบายเว้นวรรคลง คัดลอกทั้งหมดครับ นี่ คัดลอกเลยครับผมหลังจากนั้นกดกลับครับ นี่ ถ้าผม ปัดออกปุ๊บข้อมูลทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมนะครับ นี่ เข้าไปดู นี่นะครับข้อมูลคลิปยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผม หลังจากนั้นผมจะลงคลิปใน Facebook ต่อนะครับผมก็เข้าไปใน Facebook นี่นะครับ อันนี้ในเพจของผมนะครับผมก็ไปดูคลิปล่าสุดลงไว้ถึงวันที่เท่าไหร่ วันที่31นะครับหลังจากนั้นผมก็ นี่ครับ กดเข้าไปที่คลิปเรียวนะครับผม แองเกอรี่นะครับแล้วก็เลือกอัลบั้มที่ผม แยกเอาคลิปไว้นะครับนี่คลิปรอลงวันที่10ก็จะเป็นคลิปนี้เลยครับนี่อันสุดท้าย นี่ครับ หลังจากนั้น ผมก็เอาที่ผมคัดลอกไว้นะครับเป็นชื่อคลิปแฮชแท็กทุกอย่างครับวางลงไป นี่นะครับ หลังจากนั้น เลือกหัวข้อที่2นะครับตรงนี้นะครับตัวเลือกการกำหนดเวลาโพสต์ นี่นะครับคลิกเข้าไปนะครับทุกคน เขาจะให้เลือกนะครับกำหนดเวลาเป็นภายหลังนะครับผมเลือกหัวข้อนี้นะครับทุกคนแล้วก็เลือกวันที่นะครับ ของผมนี่ลงไปเป็นเดือนหน้าเลยนะครับทุกคนวันที่1เลยนะ คลิกเข้าไปครับผม แล้วหลังจากนั้นก็เลือกเวลาที่จะลงคลิปครับ ผมก็เลือกเวลาเป็น 12.00 นะครับเวลาที่ผมลงคลิปสั้นนะครับเหมือนเดิมนะครับ นี่แค่นี้ กดบันทึก เรียบร้อยครับผมแค่นี้ กำหนดเวลาไปเลยครับผมนี่หลังจากนั้นคลิปก็จะ อัปโหลดลงในช่องนะครับ เรียบร้อยนะครับผม ปล่อยไปก่อนครับหลังจากนั้น ใน TikTok ครับ ไปดูกันว่าทำยังไงนะครับทุกคน ผมเข้าไปในแอป TikTok ครับผมหลังจากนั้นกดปุ่มบวกเพื่อลงคลิป หลังจากนั้นกดเข้าไปเลือกคลิปนะครับ นี่ ทุกคนเห็นข้างบนไหมครับ ที่เป็นหัวข้อว่าทั้งหมด ผมติ๊กเข้าไปครับผมแล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่ผมลงคลิปไว้นะครับนี่ มันก็จะอยู่ล่างสุดเป็นคลิปนี้แน่นอนครับตำแหน่งเดิม หลังจากนั้นกด next ไปเลยครับผมถัดไป เลือกรูปโชว์หน้าปกครับ อยากได้ตรงไหนเลื่อนเลยครับ นี่เอาตรงนี้ก็ตรงนี้ก็ได้อยู่เท่อยู่นะเอา ไปอีกแล้ว นี่นะครับตรงนี้ก็ได้ หลังจากนั้นผมก็วางแฮชแท็กนะครับพร้อมกับคำค้นหานะครับ ที่ผมคัดลอกมานะครับวางไปเลย TikTok ของผมลงได้สูงสุดนะครับไม่เกิน5แฮชแท็กคำค้นหานะครับ หลังจากนั้นนะครับพี่ๆนะครับเพื่อนๆเลือกไปที่ ตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับนี่นะครับในหัวข้อในนี้นะครับทุกคน ปึ๊บหลังจากนั้น ติ๊กนะครับกำหนดการโพสต์นะครับ นี่ เมื่อกี้ผมลงคลิปสูงสุดนะครับ ถึงวันที่ 31 สิงหาไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นผมก็ต้องลงเป็นวันที่ 1 เดือนหน้าแหละ 1 กันยานะครับ เวลาเดิมนะครับผม 12.00 นะครับ แล้วก็ นี่เลื่อนลงมาครับเป็นเลข0แบบนี้นะครับ ทุกคนเห็นไหมครับผม นี่กำหนดเวลาโพสต์นะครับ 2025 นะครับ ถึง นี่ครับ เดือน 9 นะครับ 2025 เดือน 9 นะครับ วันที่ 1 นะครับ เวลา 12.00 น.นะครับผม แค่นี้นะครับ หลังจากนั้นกดโพสต์เลยครับผม นี่ เข้ามาดูหน้านี้ครับ เห็นไหมครับทุกคน คลิปถูกลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้คลิปยาวผม คลิปสั้นผมนี่ลงไปถึงวันที่ 1 เดือนหน้าเลยนะครับทุกคน ไม่ต้องแตะต้องเลย เดี๋ยวคลิปรันลงไปเองเรื่อยๆนะครับผม อ่ะ ก็นี่นะครับก็จะเป็นวิธีการทำงานนะครับทำคลิปของผมนะครับ ก็คือวางแผนแล้วก็จัดแจงเวลานะครับ วางแผนก่อนวันอาทิตย์นะครับ ผมจะออกไปทำคลิป ผมก็วางแผนไว้ว่าผมจะถ่ายอะไร จะเอากี่คลิป แล้วหลังจากนั้นได้มาผมก็มาตัดนะครับ ตัดคลิปให้เรียบร้อยนะครับ วางเสร็จสรรพไว้ หลังจากนั้นผมก็ลงคลิปนะครับผมตามวันเวลาที่ผม ตั้งใจไว้นะครับ รันไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้ผมก็ไม่ต้องเครียดนะครับ เรื่องทำคลิปแล้ว รู้ได้เลยนะครับว่าคลิปเราลงถึงวันไหนนะครับ วันไหนเราต้องออกไปทำคลิปบ้าง และเราจะทำหัวข้ออะไรนะครับ คิดไว้นะครับทุกคน ก็หวังว่านะครับ คลิปนี้ครับก็จะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคนนะครับ ที่กำลังทำ YouTube หรือว่าทำ Facebook ทำ TikTok นะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ นะดูคลิปนี้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าพี่ๆนะครับ ที่เซียนอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรปล่อยผ่านนะครับผม ก็ยังไงนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ช่องพ่อบ้านหว่านแหก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ